อันนี้ต่อเลยเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการตอบคำถาม อันนี้ก็จะง่ายหน่อย Answer the question, suggest answer. อันนี้จะเป็นการตอบคำถามโดยเป็นตามความคิดความเข้าใจของเราเองนะคะ ก็คือตามความเข้าใจของนักเรียน ก็คือเป็นคำตอบของเราเองนะคะ ไม่เกี่ยวกับคนอื่นเนาะแต่ว่าอันนี้เขาก็มีเฉลยมาให้ ครูก็จะเอายกตัวอย่างมาให้นักเรียนดู ตรงนี้นักเรียนจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะคะทีนี้ข้อที่ 1เขาถามว่าอะไร เขาถามว่า What do you use your computer for? เราใช้คอมพิวเตอร์ไปสำหรับการทำอะไรบ่อยที่สุด เราใช้ทำอะไรได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่นประโยคนี้เขาบอกว่าอะไร I use my computer for sending email, playing game and doing my homework. เราอาจจะบอกว่าเราใช้คอมพิวเตอร์ไปกับอะไรคะ การส่งเมล เราส่งไหม ก็มีส่งบ้างนะคะ playing game ทำให้ทำบ่อย and doing my homework สำหรับการทำการบ้านนอกเหนือจากนั้นนะคะ สมมุติเราไม่เอา and doing my homework ตรงนี้เราใส่เครื่องหมายคอมมาไป และตรงนี้ก็ใส่เป็น and อะไร taking นะคะ taking to my pen friend นะคะ คือส่งข้อความไปหาเพื่อน ส่งเทคคือออนไลน์ไปหาเพื่อนอย่างนี้ก็ได้ ต่อมาข้อ 2 ข้อ 2 อันนี้ก็ให้ตอบโดยใช้ความเข้าใจของเราเอง เขาบอกว่า Which search engine do you use? เราใช้อะไรในการ search แบบหาข้อมูลบ่อยที่สุด เราใช้ engine อะไรในการลิงก์อะไรในการ search ส่วนใหญ่แล้วทุกคนก็จะใช้อะไร Google ทั้งนั้น Yahoo เนี่ยไม่ค่อยมีคนใช้แล้วนะคะ เราใช้ Google เป็นหลัก อันนั้นถ้า ฉะนั้นอันนี้เราก็สามารถตัดทิ้งได้ คือตอบ I use Google แล้วจบเลยก็ได้นะคะ ข้อที่ 3 What is your favorite website? Why? อะไรคือเว็บไซต์โปรดของเรา นักเรียนอาจจะบอกว่า My favorite website is อย่างเช่นครูเว็บไซต์ที่ครูชอบเข้าบ่อยที่สุดก็น่าจะเป็นYouTube หรือถ้านักเรียนชอบเข้าบ่อยสุดก็ Facebook อย่างนี้ก็ได้นะคะ Because เพราะอะไร อาจจะบอกว่าเพราะว่า it อะไรในประโยคนี้เขาเอา Teen Vogue Teen Vogue ก็คือเว็บไซต์เกี่ยวกับด้านแฟชั่น ก็เพราะว่ามันเป็นแหล่งรวมแฟชั่นที่แบบ largest ก็คือแฟชั่นที่มันแบบเป็นแฟชั่นแบบล่าสุดอัปเดตอยู่ตลอดเวลา เราอาจจะเปลี่ยนว่าสมมุติถ้านักเรียนเอาตรงนี้เป็น Facebook ใช่ไหม เปลี่ยนตรงนี้เป็น Facebook ตรงแดงๆเนี่ย แดงๆอันที่หนึ่งเนี่ย เปลี่ยนเป็น Facebook นักเรียนอาจจะบอกว่าเพราะอะไร เพราะว่า Facebook เนี่ยมันช่วยทำให้เราได้พูดคุยกับเพื่อนใช่ไหม เราก็บอกว่า it help me to อะไร to chatting online with my friends แบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อมาข้อ 4 เขาถามว่า how can you protect your computer from virus? นักเรียนจะ protect คอมพิวเตอร์ของนักเรียนจากไวรัสยังไง อ่ะเขาบอกว่า the best way วิธีที่ดีที่สุดที่จะ protect นะคะคอมพิวเตอร์ของนักเรียนจากไวรัสนะคะ my computer from virus it อันนี้นักเรียนสามารถลอกเขาไปได้เลย ก็คือ install antivirus software ก็คือดาวน์โหลดโปรแกรม antivirus ไว้ในเครื่อง แล้วทีนี้พอเวลาเราติดตั้งอะไรไปปุ๊บ โปรแกรมเนี้ยมันก็จะทำงานโดยการสแกนหาไวรัสให้เรา ถ้าสมมุติว่าโปรแกรมเราเป็นโปรแกรมที่แบบว่าใหม่มากๆอะไรเงี้ย มันก็จะแบบฆ่าไวรัสไปในตัวเลย อันนี้ก็จะสำคัญมากๆ ไม่ว่าจะโทรศัพท์หรือว่าคอมพิวเตอร์ เวลาที่นักเรียนจะเอาไปท่องโลกออนไลน์เนี่ย นักเรียนก็จะต้องมีการไปสแกนไวรัส ก็คือติดตั้งซอฟต์แวร์โปรแกรมนั้นๆมา แล้วก็เอาใส่เครื่อง แล้วก็ทำการสแกนก่อนที่จะเข้าเว็บต่างๆ เพื่อไม่ให้ไวรัสจากในเว็บนั้นๆเนี่ยมันมาทำลายคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็น part vocab ทั้งหมดเลยในของบทที่ 6 นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของอันต่อไป